ສະບາຍດີ <coughs> ตอนนี้เรากำลังที่ตัดหญ้าหน้าบ้านเนาะ <coughs> ได้เฮ็ดตอนลูกนอน ชีวิตแม่ลูกอ่อน <laughs> สิได้เฮ็ดเวียกก็ได้เฮ็ดตอนลูกนอน เพราะว่าเราอยู่อเมริกามันบ่มีผู้ใดเฮ็ดช่วยเรา เฮ็ดหยังต้องได้พึ่งตัวเอง เฮ็ดหยังต้องเฮ็ดด้วยตัวของเราเอง ตอนนี้เรากำลังสิย่างไปเอารถตัดหญ้า ตัดหญ้าเองเนาะ ตัดตอนลูกนอน ชีวิตแม่ลูกอ่อนในอเมริกา <laughs> บางคนอาจจะคิดว่ามาอยู่อเมริกามันน่าจะสนุกสุขสำบาย หรือว่ามันก็อาจจะบ่ได้เป็นคือเราคิด ชีวิตมันก็มีสบายแหน่ มีทุกข์แหน่ ปนเปกันไปเนาะ มันก็บ่มีหยังสวยงามเสมอไป คือเรากำลังสิตัดหญ้า มื้อนี้เรากำลังย่างไปเอารถตัดหญ้า นี่ก็แจ ตอนนี้เรากำลังสิเอารถออกไปตัดหญ้าเนาะ โอ้ ฮ้อนเนาะมื้อนี้ เอาเป็นว่าเราก็ตัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> นี่แม่นสภาพเราตัดหญ้า เออ โอเค เดี๋ยวเราเปิดกล้องหลังให้เบิ่งสภาพเราตัดหญ้ามื้อนี้ โอเค เราก็ได้เฮ็ดเวียกตอนลูกนอนเนาะ เพราะลูกเพิ่นนอนอยู่ในเรือน เราออกมาตัดหญ้ามื้อนี้ เป็นผู้หญิงอยู่อเมริกานะ ต้องเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดด้วยตัวเอง ต้องเข้มแข็ง ผู้ชายเฮ็ดได้ เราต้องเฮ็ดได้ อย่าอ่อนแอเนาะ อันใดที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดได้ส่ำใด เราต้องเฮ็ดให้มันได้หลายกว่าหั้น เราต้องมีความพยายาม ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จอยู่บ่อนนั้น คือชีวิตเรานี่ มันบ่มีหยังดอกที่ได้มาง่ายๆ บ่มีไผที่จะเฮ็ดหยังเป็นมาตั้งแต่เกิด ทุกคนล้วนแต่มีการเรียนรู้ ล้วนแต่มีการฝึกฝนหล่อหลอม ล้วนแต่มีการพยายาม ถ้าเราพยายามเราก็สิเฮ็ดได้ ถ้าเราฝึกฝนหล่อหลอมเราก็สิเฮ็ดให้มันดีขึ้น ถ้าเราบ่ขี้คร้าน ชีวิตเราก็มีแต่อันดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ฉะนั้นเนาะ อย่าสู่คิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้ ผู้หญิงเราเฮ็ดได้คือกัน ผู้หญิงเราก็หลายคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิต ผู้ชายเฮ็ดได้ เราต้องเฮ็ดได้ คำคมให้กับผู้หญิงมื้อนี้ โอเค เราก็บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนก เบิ่งนก เราสิแพนให้เบิ่งนก นกมากินหัวอาหาร บ่ ไปละ บ่อนนั้นเป็นบ่อนเกือนก โอเค เราฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราแหน่ บาย